หนึ่งแสนบาทต่อเดือนทำยังไงครับ เดี๋ยวผมให้คุณดูตรงนี้ครับ ใช่ครับ ถ้าคุณกำลังคิดอยู่ เฮ้ย มันได้เหรอหนึ่งแสนบาท เดี๋ยวผมจะให้คุณดู แต่ว่าผมอยากจะบอกคุณนะ ว่ามันไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้เช้าคุณจะได้เลยทีเดียว หนึ่งแสนไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่แบบรวยเร็วนะ ไม่ใช่รวยเร็วนะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าไปเล่นการพนัน ไม่ใช่ว่าทำอะไรที่ไม่ถูกกฎหมาย อันนี้เป็นการเรียนทักษะหนึ่งครับ ถ้าคุณรู้ทักษะนี้คุณจะสามารถทำได้ หนึ่งแสนบาท เกิน หนึ่งแสนบาทด้วยต่อเดือน เดี๋ยวผมจะให้คุณดู ทักษะนี้คืออะไรครับ ทักษะการขายครับ ใช่ครับ วันนี้วิดีโอนี้ผมจะให้คุณดูว่าถ้าคุณเรียนรู้ทักษะการขายอ่ะหนึ่งแสนบาทสบายมาก แล้วก็ถ้าคุณไม่รู้ว่าไอ้การขายทำยังไงคอมเมนต์ด้านล่างไปดูวิดีโอผมอันอื่นก็ได้ แต่วันนี้ผมอยากจะให้คุณดูว่าเงิน หนึ่งแสนบาทต่อเดือน ถ้าคุณมีทักษะการขายมันทำได้ครับ เรามาดูกันครับ โอเคนะ อย่างแรกครับ ผมจะคุยว่าถ้าคุณเป็นอยู่ใน job เป็นเซลล์หรือว่าคุณเป็น manager หรือว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ครับ ยกตัวอย่างนะครับ คุณได้เเงินเดือน สองหมื่น บาทนะ คุณเป็นเซลล์นะ คุณได้เงินเดือน สองหมื่น บาททำไมผมใช้ สองหมื่น บาทครับ เฉลี่ยแล้วอะเงินเดือนในประเทศไทย ถ้าคุณเฉลี่ยทุกคนออกมาแล้ว มันประมาณประมาณ สองหมื่น บาทนะ คุณไป Google ดูเลยนะ มัน หมื่นเก้าพัน กว่าๆก็ สองหมื่น บาทกันแล้วกันนะ เราจะตั้งเป้าไว้ หนึ่งแสน บาททำยังไง เดี๋ยวผมจะให้คุณดู แล้วก็แปลว่าเราต้องการอีก แปดหมื่น บาทใช่ไหมตรงนี้ โอเค ผมมีตารางจะวาดให้คุณดูนะ ตอนนี้ผมอยากบอกคุณอย่างหนึ่งครับ ทักษะการขายใช่ไหมครับ มันเป็นทักษะว่ายิ่งขายยิ่งได้เงิน ใช่ครับ เราต้องมีคอมมิชชั่นด้วยนะ แล้วทำไมทักษะการขายจะทำให้คุณเงินเยอะขนาดนี้ได้ เพราะว่าทุกกิจการในโลกนี้สามอย่าง เขาอยากจะมีการขาย การตลาดให้ lead เข้ามาและการสร้างทีม เราจะดูเรื่องการขายก่อนนะ วันนี้ แล้วทำไมผมพูดทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยจะมาจากประสบการณ์ผมนะ เดิมทีผมไปอยู่ในโปรแกรมเมอร์ไอทีผมทำมาแล้ว ผมไปเรียนมาการขาย ผมปิดการขายมาได้ครับ คุณไป Google ดูเลยครับ ดูวิดีโอผมแต่ละอันเลย คุณจะรู้ว่าทุกอย่างที่วันนี้ผมเสนอมาเป็นจากประสบการณ์ผม โอเค เรามาดูกันครับ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้มัน work ได้ที่ไหนครับ work ได้ในอุตสาหกรรมนะครับ ผมทำมาแล้วนะ อุตสาหกรรมเกิน ยี่สิบ แล้ว เนี่ยเราต้องจดมาจะได้เราคุยกับคุณได้ อุตสาหกรรม ไอ ที ประกัน อสังหา เป็น agent เป็น Developer ขายรถ อี วี Retail บี ทู บี Coach ขายคอร์ส Network Marketing Financial Planning ขาย Solar Cell เป็นเอเจนซี่การตลาดใช้ได้หมดทุกบริษัทนี้ต้องการนักขายทรงพลัง แล้วผมอยากจะให้คุณคิดนะ เวลาคุณเป็นนักขายเนี่ย สมมติคุณอยู่นะ คุณได้เงินเดือน สองหมื่น บาท แล้วก็มีคอมมิชชั่นด้วย คอมมิชชั่นนะ ปิดการขายปั๊บ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ คุณอาจจะบอกว่า เฮ้ย มีเหรอถึง สิบเปอร์เซ็นต์มีสิ มันแล้วแต่ทักษะคุณ มันแล้วแต่ประสบการณ์คุณ เวลาผมเริ่มการขายนะ เงินเดือนนะผมไม่ได้เอาเลย ผมเล่นแต่คอมมิชชั่นปิดการขายและคอมมิชชั่นสูงด้วย เลยเวลาคุณจะเริ่มใหม่ๆอ่ะคุณอาจจะไม่มีทักษะการขายมาก เลยผมจะสอนคุณ แต่ว่าผมอยากให้ดูว่าโอกาสกับการขายเนี่ยทำอะไร นี่ หมื่น นะ สมมติคุณขายสินค้า หมื่น บาทนะ เอาวันนี้เรามาดูนะ ผมคำนวณไว้ให้คุณแล้ว ถ้าคุณทำ หมื่น บาทการขายเนี่ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ คุณขายได้หนึ่งลูกค้าเนี่ย คุณได้ สองร้อยห้าสิบ บาท เห็นไหมสองร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวผมจะเขียนนะ เห็นไหมคนนึงอ่ะคุณขายได้หมื่นหนึ่งคุณปิดการขาย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณได้สองร้อยห้าสิบแล้วฝั่งนี้ได้ห้าร้อยฝั่งนี้ได้พันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะคำนวณให้หมดให้ดูนะถ้าคุณขายสินค้า สองหมื่น บาทมีเต็มเลยเป็นสินค้าประกันก็ได้ใช่ไหมประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุมีเต็มเลย สองหมื่น บาท สามหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทแสนหนึ่งประกันมีเต็มเลยแล้วก็กระเป๋าก็ได้กระเป๋าโอ้บางทีกระเป๋าอันนึงอ่ะก็ สองหมื่น บาทแล้วหมื่นหนึ่งเต็มที่เลยใช่ไหมเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะถ้าคุณขายสินค้า สองหมื่น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นี่ไงคุณขายคนหนึ่งได้อ่ะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณได้ละห้าร้อยถ้าคุณเก่งหน่อยใช่ไหมคุณขอได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะให้คุณดูว่าขอได้ไง ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไงพันหนึ่งแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ได้แล้ว สองพัน บาทใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเขียนหมดให้ดูนะแล้วผมจะให้คุณดูว่าคุณจะทำได้ หนึ่งแสนยังไงเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเรามาดูกันผมทำให้หมดทุกคนแล้วนะดูสิถ้าคุณขายสินค้า สามหมื่น บาทคุณเป็นเซลล์คุณได้เงินเดือนอยู่ สองหมื่น คุณปิดการขายหนึ่งเจ้าก็พอนี่ไงหนึ่งเจ้านะ สองหมื่น บาทคุณได้ราคาคอมห้าร้อย สามหมื่น บาทคุณได้ราคาคอมเจ็ดร้อยห้าสิบเวลาคุณเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะเนี่ยคุณได้ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ปิดการขายได้เจ้าหนึ่งคุณได้สามสิบแล้วตอนนี้คำถามบอกว่าเฮ้ยแล้วจะปิดการขายถึง หนึ่งแสน บาทได้ไงมาเรามาให้คุณดูอ่ะเรามาดูกันครับสมมตินะยกตัวอย่างนะคุณปิดการขาย หนึ่งหมื่น บาทแล้วผมบอกคุณนะคุณทำทุกวันใช่ไหมคุณมี mindset ที่ดีคุณไม่ได้ทำผิดพลาดในเซลล์นะแล้วคุณปิดการขายได้เดือนหนึ่งอ่ะสิบเจ้ามีสองเคสนะเดือนหนึ่งสิบเจ้าเดือนหนึ่งยี่สิบเจ้ามาดูกันถ้าคุณมี สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วคุณปิดการขายได้สิบเจ้าต่อเดือนนี่คุณก็ทำแล้ว สองพันห้าร้อย บาทเห็นไหมในค่าคอมแค่นี้เองสบายๆเลยใช่ไหมเรามาดูอีกนะฝั่งนี้ เนี่ยคุณปิดการขายยี่สิบเจ้าต่อเดือนน่ะนี่ไง ห้าพัน แล้วแค่นี้เห็นภาพไหมตอนนี้ผมจะทำให้คุณดูนะคุณอาจจะบอกผมว่าเฮ้ยแล้วก็เดือนนึงอ่ะมันจะได้เหรอถึงสิบเจ้าทำไมจะไม่ได้เดือนนึงจะได้เหรอยี่สิบเจ้าทำไมจะไม่ได้คุณไปดูวิดีโอผมอีกอันนึงอ่ะผมจะใส่ลิงก์ไว้ตรงนี้นะเราบอกว่าดึงดูดลูกค้าให้มาหาคุณได้ยังไงเทคนิคในนั้นนะจะพาลูกค้ามา lead มาหาคุณสิบต่อวันยี่สิบต่อวันเดือนนึงอ่ะมี lead มาหาคุณเป็นร้อยๆเลยผมทำมาแล้วตอนนี้ผมทำมาในไลน์ผมอ่ะเวลาทักไปทักมา lead ทักเข้ามาเนี่ยเพิ่งได้สองเดือนเองนะพันกว่าคนละแล้วคุณคิดดูสิถ้าคุณใช้เทคนิคนี้มี lead มาพันกว่าคนมาหาคุณนะคุณปิดการขายทำไมยี่สิบคนปิดไม่ได้สบายมากใช่ไหมโอเคมาผมจะยกตัวอย่างนะสมมุติยกตัวอย่างตรงนี้นะผมจะเขียนให้หมดอีกทีนะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน อ่ะดูตรงนี้หน่อยเวลาคุณเริ่มใหม่ๆอ่ะเวลาคุณเริ่มอ่ะคุณอาจจะได้คอมไม่เยอะเพราะเขายังไม่รู้ว่าคุณเก่งแต่เวลาทักษะคุณเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นใช่ไหมคุณสามารถขอเปอร์เซ็นต์ได้มากขึ้นยิ่งเวลาคุณทำ outbound ที่เทคนิคที่ผมสอนอ่ะไปดูในวิดีโออีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ตรงนี้คุณไปดูเลยเนี่ยคุณปิดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ปิดยี่สิบเจ้าอ่ะคุณได้ สองหมื่น แล้วเงินเดือนคุณ สองหมื่น คุณได้ค่าคอม สองหมื่น เบิ้ลละเห็นภาพไหมครับแค่นี้ครับเฉลี่ยแล้วในเมืองไทยเงินเดือนถ้าคุณดูทั่วประเทศไทย สองหมื่น เนี่ยคุณได้มากกว่าเขาสองเท่านะแค่ปิดการขาย หนึ่งหมื่น บาทเองการขายมันไม่ใช่ยากหรอกแต่ว่าการขายนี่จะให้โอกาสคุณทำเงินได้เยอะมากยิ่งทำเงินยิ่งทำงานชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงต่อวันคุณจะเริ่มปิดการขายได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นยิ่งทำงานเยอะเงินยิ่งเข้าเยอะเพราะว่าเราปิดการขายได้มากขึ้นเห็นภาพไหมครับโอเคเรามาดูตรงนี้ก่อนนะอ่ะเรามาดูตรง สามหมื่น ก็ได้ สามหมื่น นี่หลายคนที่ทักมาหาผมเขาบอกว่าเขาขายประกัน สามหมื่น บางทีเขาขายกระเป๋า สามหมื่น บางทีเขาขายมี contract เล็กๆอ่ะบางทีเป็นขายพวกอิเล็กทรอนิกส์อ่ะใช่ไหมก็มีบางทีเขาขายเป็น coaching เป็นคอร์สเนี่ยหมดเลยโอกาสมีเต็มเลยครับถ้าคุณเป็นเซลล์คุณหมื่นหนึ่งเนี่ยมีคนขายคอร์สหมื่นหนึ่งเต็มเลยคุณไปช่วยเขาปิดการขายสิมีขายเต็มเลยเป็นอิเล็กทรอนิกส์ขายทีวีขายอะไร สองหมื่น บาทเต็มเลย สามหมื่น บาทขายประกันเนี่ยมามาเยอะๆหน่อยแสนหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะแสนหนึ่งคุณจะเห็นนะโอ้โหสุดยอดเลยแสนหนึ่งมีบางทีรถมือสองอะไรก็มีใช่ไหมแสนหนึ่งขายได้กระเป๋าหลุยกระเป๋าชาแนลกระเป๋าอะไรเนี่ยมีหมดเลยเห็นภาพไหมเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะไม่ได้แค่หนึ่งแสนบาทต่อเดือนคุณสามารถทำได้ล้านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูมาดูตัวนี้ก่อนก็แล้วกันเอามาดูเป้าตรง ห้าหมื่น ก็แล้วกันนะคุณเข้าใจแล้วใช่ไหมคุณทำตรงนี้ไปเรื่อยๆอ่ะคุณได้คอมไปเรื่อยๆเอามาดู ห้าหมื่น กันอ่ะเรามาดูตัวอย่างนะ สามหมื่น กับ ห้าหมื่น คุณคิดดูสิถ้าคุณขายสินค้า ห้าหมื่น บาท สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณขายได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเจ้าต่อเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ยี่สิบ เจ้า สองหมื่นห้าพัน แค่นี้เอง สองหมื่นห้าพัน บวก สองหมื่น ก็เป็น สี่หมื่นห้าพัน แล้วถ้าคุณเก่งหน่อยอ่ะบางทีคุณขอเงินเดือนเพิ่มก็ได้หรือว่าคุณจะเอาคอมเพิ่มก็ได้ถ้าเราเอาคอมเพิ่มคุณดูสิคุณเอา สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะขายยี่สิบเจ้า หกหมื่น บาทเป็นค่าคอมอย่างเดียวนะ หกหมื่น บวก สองหมื่น แปดหมื่น แล้วเห็นภาพไหมเราใกล้จะถึง หนึ่งแสน แล้วคุณยิ่งทำไปยิ่งทำไปยิ่งทำไปคุณจะเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเวลาคุณเริ่มเก่งขึ้นใช่ไหมใครอยากจะให้เซลล์ที่เก่งๆเอาไปหาที่อื่นไม่เราอยู่เราตอนนี้เราเริ่มพัฒนาทีมด้วยเราได้คอมเยอะขึ้นเราการขายได้เยอะขึ้นดีไม่ดีเขาเพิ่มเงินเดือนด้วยเพิ่มคอมด้วยสบายมาเรามาดูสินค้านะหลักแสนก็แล้วกันตอนนี้หลักแสนเนี่ย มีสินค้าอะไรบ้างผมเขียนมาโอ้โซลาร์เซลล์ถ้าอยู่คุณอยู่ในบริษัทโซลาร์เซลล์เนี่ยลูกน้องปิดการขายได้นี่ไง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บางคนเขาให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็มีนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอายกตัวอย่าง สองเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะ หนึ่งแสน บาทนะ เรามาดูสินค้า หนึ่งแสน บาทบางทีโซลาร์เซลล์นี่ไงโซลาร์เซลล์บางที หนึ่งแสนห้าหมื่น เล็กๆก็มี สามแสน สี่แสน ก็มีเอา หนึ่งแสน ก็แล้วกันเดือนนึงอ่ะคุณปิดเจ้าหนึ่ง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณได้ สองพันห้าร้อย สิบ เจ้าอ่ะ สองหมื่นห้าพัน ละ ยี่สิบ เจ้าอ่ะ ห้าหมื่น บาท ห้าหมื่น บวกกับ สองหมื่น เป็นเท่าไหร่ เจ็ดหมื่น เห็นภาพไหมครับตอนนี้เวลาคุณเริ่มเก่งขึ้นคุณจะขายได้สินค้าราคาสูงขึ้นใช่ไหมและถ้า กิจการคุณอะทำการตลาดได้ดี lead เข้ามาเยอะ คุณจะปิดได้จำนวนมากขึ้น แต่ถ้าคุณเป็นเซลล์เก่งๆอะไอเซลล์เก่งๆนะเขาจะไม่ได้แค่รอ lead เข้ามาเขาจะโทรออกไปด้วย ใช่ บางคนที่เขาปิดการขายไม่ได้ทำไมครับเขาทำผิดๆหมดเลย ผมทำวิดีโอใหม่กันหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ตรงนี้ปัญหา เจ็ด ปัญหาที่เซลล์เขาทำผิดแล้วปิดการขายไม่ได้ คุณไปดูวิดีโอนั้นเลย ถ้าคุณแก้ เจ็ด ปัญหานั้นได้ใช่ไหมคุณจะปิดการขายได้มากขึ้น เดือนหนึ่งสิบ ยี่สิบ เจ้ามันไม่มีปัญหาเลยสบายๆเลย เห็นภาพไหมตอนนี้ถ้าคุณขาย หนึ่งแสน บาทนะ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน คุณได้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคุณขายคนหนึ่งอ่ะคุณได้ หนึ่งหมื่น ละแค่คนเดียวคุณก็ได้หมื่นหนึ่งละเงินเดือน สามหมื่น ละมากกว่าทุกคนแล้วด้วยเฉลี่ยแล้วอ่ะทั่วประเทศไทยคุณปิดได้สิบคนคุณได้ หนึ่งหมื่น คูณสิบอ่ะ หนึ่งแสน เห็นไหม หนึ่งแสนละสินค้า หนึ่งแสน บาทคุณปิดการขายได้สิบคน สิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้ละ หนึ่งแสน บาทมันไม่ใช่ยากเลยแต่ว่าที่เสียงในหัวหลายคนอ่ะเอ้ยจะทำได้เหรอลูกค้าจะมีเหรอมีมาได้เหรอดึงดูดลูกค้าได้เหรอเลยผมทำวิดีโอให้คุณแล้วคุณไปดูวิดีโอสิวันสองวันที่แล้วผมทำมาให้แล้วเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ด้านล่างด้วยนะคุณไปดูเลยวิดีโอนั้นดึงดูดลูกค้ามายังไงให้คุณมี lead เต็มที่ปิดการขายได้เต็มที่แล้วคนที่ไม่เคยซื้อกลับมาซื้อคนที่ซื้อให้ซื้อเยอะๆขึ้นใช่ไหมให้ซื้อจำนวนมากขึ้นเนี่ยตรงนี้หมดเลยเห็นภาพไหมครับถ้าเราอยู่ในการขายเนี่ยเลยสมมุติผมยกตัวอย่างนะถ้าคุณทำ หนึ่งแสน บาท ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดได้ยี่สิบคนก็ หนึ่งแสน บาทแล้ว หนึ่งแสน บาทบวก สองหมื่น ตรงนี้คุณก็ได้แล้วแสนสองต่อเดือนเห็นภาพไหมครับต่ำสุดเลยเอาเอาสบายๆเลยคุณปิด สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อสินค้า หนึ่งหมื่น บาทเอามาเลยยี่สิบเจ้า สองหมื่น บาทตรงนี้คุณได้แล้ว สองหมื่น บาทบวกอีก สองหมื่น สี่หมื่น บาทเห็นภาพไหมครับเซลล์ล่ะถ้าคุณทำเซลล์คุณกินแค่เงินเดือนน่ะผิดนะเวลาผมเริ่มผมจะบอกคุณให้เวลาผมเริ่มใหม่ๆอ่ะผมไม่ได้เอาเงินเดือนเลย ผมกินคอมอย่างเดียวแล้วคอมเขาให้สูงด้วยเพราะว่าเราไม่กินเงินเดือนมันไม่มีความเสี่ยงกับกิจการเราลุยเต็มที่ผมปิดการขายเต็มที่ผมปิดราคาหมื่นหนึ่งมาแล้ว สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น แสนหนึ่งผมปิดมาเยอะมากเลยล้านหนึ่งก็ปิดมาแล้วสองล้านก็ปิดมาแล้วใช่ไหมครับถ้าคุณอยู่อสังหาใช่ไหมครับเนี่ยสองล้านบาทคุณดูสิอสังหาสองล้านบาทเดี๋ยวผมจะวาดให้คุณดูนะถ้าคุณอยู่อสังหาผมจะให้คุณดูคุณอยู่อสังหาคุณอยู่ด้าน ไอ ที ขายเป็นเป็นโปรเจกต์คุณอยู่เป็น developer เป็น agent ขาย cosmetic เนี่ย cosmetic สามหมื่น สองหมื่น หมื่นหนึ่งเต็มที่เลยเห็นภาพไหมถ้าคุณไม่ได้อยู่อ่ะแสนสองแสนห้าแสนล้านหนึ่งสองล้านอ่ะคุณทำอะไรผิดอยู่เนี่ยผมให้คุณดูแสนหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะเป็นโบนัสพิเศษนะว่าเราจะทำให้ถึงหนึ่งล้านยังไงเรามาดูกันหนึ่งล้านต่อเดือนเลยโอเคผมจะให้คุณดูบางคนบอกว่าเนี่ยเราอยู่อสังหาจะทำยังไงอสังหามันไม่ได้ สองเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆ สองเปอร์เซ็นต์ มันได้อยู่แล้วแต่เอาเอาต่ำๆกันแล้วกันเปอร์เซ็นต์ครึ่งก็ได้นะผมอยากจะให้เสียงในหัวคุณหายไปสมมุติเราขายอสังหาสามล้านบาท เราขายเจ้าเดียวค่าคอมเราได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นห้าพัน บาท เห็นภาพไหมครับ แค่นั้นเองอ่ะแล้วก็หนึ่งเจ้าคุณได้ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะ ถ้าคุณขาย สาม เจ้าต่อเดือนนะเอาง่ายๆ สาม เจ้า สอง เจ้าก็ได้ คูณ สอง ไปเลย เก้าหมื่น บาทใช่ไหมคูณ สอง เท่ากับ เก้าหมื่น บาท อันนี้ค่าคอมนะ ต่อเดือน บวกเงินเดือน สองหมื่น เป็นเท่าไหร่ละแสนกว่าหรือยังใช่ไหมแค่นี้เองที่ผมอยากให้คุณดูอ่ะคุณอยู่ในอสังหาคุณก็ขายได้ คุณอยู่ในรถขาย อี วี รถมือสองซุปเปอร์คาร์สาม สี่ ห้า ล้านขึ้นไป คุณขายได้คันเดียวอ่ะคุณก็ได้แล้ว สี่หมื่นห้าพัน ใช่ไหมเอา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เอาครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ได้ คุณก็คูณไปเลยอย่างต่ำอ่ะมันขายได้อยู่แล้วสามคันเดือนหนึ่งอ่ะเนี่ยคุณก็ได้แล้ว สี่หมื่น เก้าหมื่น แป๊บเดียวโอเคถึงล้านยังไงผมจะให้คุณดูนี่คือโบนัสพิเศษนะเราจะทำได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือนยังไงถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณมีทีมขายใช่ไหมเรามาดูผมให้คุณดูตรงนี้นะสมมุตินะคุณมีทีมหนึ่งคนเอาง่ายๆเขาได้คอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างนะแล้วค่าคอมของเขาอย่างเดียวอ่ะเขาขายได้แสนหนึ่ง ค่าคอมเขาได้ หนึ่งแสน คุณคิดดูสิถ้าเขาได้ หนึ่งแสน เขาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณขายได้หนึ่งล้านนะแต่คุณบอกว่าเฮ้ยมันไม่พออ่ะเราต้องการอีกคุณทำอะไรไหมคุณเอา team member มาเลยคนที่สองเขาก็ขายได้แล้วเขาได้คอมมิชชั่นไปแสนหนึ่งแปลว่าคุณได้อีกล้านหนึ่งนี่คือล้านหนึ่งสองล้านคุณคูณไปเลยใช่ไหมคุณคูณไปสิบคนสิในทีมคุณน่ะคุณได้แล้วสิบล้าน แล้วเราจ่ายค่าคอมไปล้านหนึ่งเราได้สิบล้านสุดยอดเลยเห็นภาพไหมแค่นี้เองถ้าลูกน้องทำได้ไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ถ้าเขาทำได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาปิดการขายได้ ห้าหมื่น บาทเป็นคอมมิชชั่นเขานะคุณต้องการเฮ้ยมันไม่พอเราได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาได้มันไม่พอเราต้องการเงินอีกเราอยากจะสเกลตอนนี้คุณก็จ้างเลยลูกน้องมาคุณจ้างมาเลยสิทุกคนทำคอมมิชชั่นได้ ห้าหมื่น บาทแปลว่าคุณน่ะคุณได้มากกว่าแสนนะตรงนี้เห็นภาพไหมแค่นี้เองใช่ไหม ห้าหมื่น บาทใช่ไหมเรามาคำนวณกันนะ ห้าหมื่น บาทเนี่ยเขาขายให้คุณละล้านหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นภาพไหมแค่นี้เองเวลาคุณจะสเกลมันเป็นตัวเลขทำไมผมให้คุณดูตรงนี้ครับถ้าคุณเป็นเซลล์คุณบอกว่าเฮ้ยเราจะทำเงินได้ยังไงอ่ะในเซลล์อ่ะเราไม่ชอบขายเราไม่ชอบนี่คุณไม่ต้องไม่ต้องชอบการขายก็ได้แต่ขอให้ชอบการช่วยคนครับเพราะว่าเซลล์เป็นการช่วยคนถ้าคุณช่วยคนเวลาเขาบอก thank you เขาจ่ายคุณเงินใช่ไหมคุณช่วยคนมากขึ้นสิบคนเขาก็จ่ายคุณสิบเท่าแค่นี้เองคุณก็ทำไปเลยเรื่อยๆแล้วถ้าคุณสเกลอ่ะคุณมีลูกน้องคนหนึ่งปิดการขายให้คุณได้ล้านหนึ่งเขาได้คอมไป ห้าหมื่น คุณมีลูกน้องสี่สิบคนปิดการขายให้คุณสิบล้านเลยใช่ไหมคุณจ่ายไปแล้วค่าคอมไป ห้าแสน คุณยังกำไรเยอะเลยแค่นี้เองครับถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเราจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คุณก็ลดมาเลย สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งเขาได้น้อยแต่คุณต้องมีทีมมากขึ้นเลยเวลาเรามีทีมมากขึ้นบางทีเราก็ปวดหัวมากเลยผมแนะนำอ่ะเอาให้มันเปอร์เซ็นต์สูงหน่อยก็ได้ประสิทธิภาพดีแล้วถ้าคุณเป็นเซลล์คุณอยากจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณคอมเมนต์ด้านล่างเลยทักมาหาผมในไลน์เลยว่าอยากจะมีอยากจะเรียนทักษะการขายใช่ครับทักษะการขายถ้าคุณเรียนนะผมให้คุณดูแล้วตัวเลขตรงนี้เลยแล้วก็ผมทำมาอุตสาหกรรมเกินยี่สิบแล้วลูกศิษย์ผม สิบแปด ประเทศ ทุกอย่างที่ผมให้ดูเป็นจากประสบการณ์ผม ผมคิดแบบนี้นะ ถ้าคุณคิดแบบนี้เป็นคุณจะทำเงินได้ คุณจะช่วยพ่อแม่คุณได้ คุณจะไปเที่ยวก็ได้ คุณจะทำบุญก็ได้ คุณจะเอาเงินไปทำอะไรก็ได้ แล้วคุณอ่ะทำไม่ได้แค่เงินเดือน สองหมื่น คุณทำได้หลาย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 เท่าเลย แล้วเป้าที่เราตั้งไว้อ่ะแสนหนึ่งแป๊บเดียวคุณก็ได้ ขอให้คุณโชคดีนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรว่าให้การขายทำยังไง ปิดยังไง มีทีมยังไง คุณคอมเมนต์ด้านล่างทักมาหาผมเลยครับ ผมชื่อ DevSethi ครับ สวัสดีครับ